ทีนี้ต้องขอบคุณ Farger มากที่เราได้ทำงานร่วมกันกับ Be On Cloud เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ Farger ก็คงไม่ได้มาเจอแฟนๆในงานเปิดแบบนี้ครั้งแรกของพวกเรา มายโป ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวมาเล่าความประทับใจวันนี้ดีกว่าเห็นแฟนๆมันรอกันเยอะเลยเป็นยังไงบ้างคะกับงานเปิดตัวครั้งแรกของเราที่
ครับ
public ขนาดนี้
ก็เคยเห็นแต่ของคนอื่นเขา
อ่า
ไม่คิดว่าจะเป็นเราบ้าง
อ๋อ
ดีใจมาก
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันรู้สึกไงบ้างคือคือโปตื่นเต้นของพี่
ก็รู้สึกดีใจรู้สึก appreciate กับกับสิ่งที่แฟนๆให้กำลังใจส่งกลับมาคือผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันมีค่ามันคือความรู้สึกดีๆที่ได้รับแล้วแล้วคือเราตั้งใจทำงานให้ทุกคนมีความสุขแล้วทุกคนก็อุตส่าห์ให้เกียรติพวกเราส่งความรู้สึกดีๆกลับมาทั้งงานอีเวนต์ทั้งในออนไลน์ต่างๆก็ขอบคุณมากๆแล้วตื่นเต้นด้วยเหมือนที่โปบอก
ใช่ ใช่ รวม รวมถึงของต่างๆที่แบบว่า
อือฮึ
ส่งผ่านมาผ่านออฟฟิศมาถึงเราซึ่งต้องขอบอกเลยว่าแบบของทั้งหมดอะทั้งโปและมาหรือเด็กคนอื่นอะได้หมดเลยแต่ว่าพวกเราก็คิดว่าเฮ้ยความรู้สึกดีๆส่งมาถึงพวกเราแล้วพวกเราอยากส่งต่อความรู้สึกดีๆอย่างนี้ไปให้คนอื่นเช่นกันพวกเราก็เลยแบบว่าแบบแบ่งปันพี่ๆน้องๆในออฟฟิศหรือว่าแบบทุกๆคนที่เขาแบบต้องการมากมากกว่าเราเงี้ยส่งผ่านไปก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากครับขอบคุณทุกคน
วันนี้เขามารอกันตั้งแต่ห้างเปิดเลยเอ
โอ้จริง
อ งานสี่โมงเย็นพอเราห้างเปิดเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง
ก็
สิบโมงปุ๊บแบบ
โอ้ตอนนี้เย็นแล้วโอ้ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณขอบคุณจริงๆแบบ
ดอก
อ่า
เหมือนแฟนๆอั้นความคิดถึงไงมาเจอ
อ่า
อะไรนะ
เหมือนแฟนๆอั้นความคิดถึงมาเจอกันอ่า
ก็อืมจริงๆจริงๆเราเราได้รับสารทั้งทุกช่องทางทั้งทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติจริงๆทั้งใน Twitter ทั้ง Instagram หรือในเพจคือผมเองก็พยายามอ่านเยอะที่สุดเท่าที่เวลาจะทำได้เอ่อต้องขอบคุณมากๆทีจริงๆครับคือคือศาสตร์มาตั้งแต่ก่อนห้างเปิดผมเห็นใน Twitter แวบๆแหละว่าโหมาตั้งแต่แบบสิบโมง สิบโมงห้านาทีนะครับที่ผมเห็นปุ๊บก็มาก็แบบแล้วมาเยอะมากเยอะกว่าที่ผมเข้าใจมีทั้งชั้นห้าชั้นหก
อืม
ก็อย่างที่บอกไปเหมือนคำถามแรกรู้สึกดีใจมากๆที่อุตส่าห์ให้เกียรติพวกเราแล้วก็ให้กำลังใจดีๆ
ใช่
อย่างวันนี้เป็นมายาโป
ด้วยความที่เราอ่ะแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกคู่แรกเลยของ Farger ด้วย
ครับ
เออ รู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้สึกเยอะ
จริงๆผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์ที่ไหนอะเนาะย้อนกลับไปเวลานั้นก่อนนะก็ Farger ก็เหมือนกันก็ให้เกียรติทั้งมายอาโปและให้เกียรติ KinnPorsche ให้โอกาสด้วยก็ต้องขอบคุณ Farger ณที่นี้อีกครั้งนะครับ
อืม
ไม่รู้พี่ๆได้ยินหรือเปล่านั่นแหละขอบคุณมากๆก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้ผมได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการย้อมสีผมใหม่ๆหรือว่าเอ่
ครับ
เจออีเวนต์ต่างๆ ทั้งอีเวนต์ปิดและเปิดแบบวันเนี้ยคือถ้าไม่มีฟาเกิร์ลก็คงไม่มีอีเวนต์เปิดให้ผมได้เจอ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆป้าๆน้า
อ่างั้นงั้นพูดถึงอีเวนต์ปิดของอาทิตย์ที่แล้วในของบีมซาลอนที่ไปร่วมงานกับฟาเกอร์เป็นครั้งแรกวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะแบบ
<laughs> ครบยัง
แฟนๆแบบ
เล่าบรรยากาศนิดนึง
เออเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
วันนั้นก็สนุกวันนั้นก็สนุกวันนั้นก็จะมีกิจกรรมหลายหลากหลาย <laughs> แต่คนอาจจะน้อยกว่านี้แต่ว่าก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่ได้ได้พูดคุย one on one กับกับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ก็ เขาให้พูดคุยหนึ่งนาที ก็สนุกดีแต่ว่าตกใจว่าเอ้ยนาทีหนึ่งมันผ่านไปเร็วจังเลยครับความรู้สึกพี่นะ
พี่มายังส่งพี่มายังพูดความรู้สึกไม่หมดเลยฮะเป็นแบบแฟนๆหมดเวลาแล้ว
ใช่ยังพูดไม่หมดเลยครับ
ก็จริงจริงๆวันนั้นก็ไม่ต่างจากวันนี้มากในแง่ของความรู้สึกนะฮะก็แบบว่าท่วมท้นพอๆกันรู้สึกว่าขอบคุณอยู่ตลอดเวลา
อืม
ซึ่งก็อย่าง พี่มายแล้วก็โปก็เขียนอยู่ในโซเชียลอยู่ตลอดว่าแบบขอบคุณอะไรเงี้ย ครับ
คุณไนท์ด้วยครับคุณไนท์ด้วย
อ่าแล้วเห็นที่เมื่อกี้บอกไปบนเวทีบอกว่าเดี๋ยวจะมีงานให้แฟนๆมาเจออย่างนี้อีกมีงานอะไรแบบอุบไว้บ้างไหมตอนนี้ที่แบบบอกได้บ้าง
ที่บอกได้แล้วใช่ไหมครับ
อ่าที่บอกได้แล้ว
ที่บอกได้คือวันที่
กับกับฟาเกอร์ก่อนกับฟาเกอร์
ที่
อ๋อกับฟาเก
ก่อนใจเย็น
อ๋อ
ลก่อน
นิดนึง
กับ
อ่าของฟาเกอร์ก่อนนะของฟา
กับฟาเกิร์เนี่ยต้องขออุบไว้ก่อนเพราะว่า
อ่า
เขาเขาบอกว่าขอเก็บเป็นความลับนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าอันที่บอกได้คือวันที่ สิบเอ็ด นี้ครับผมก็เป็นงาน Send Off ของทีม Be On Cloud จัดขึ้นมาเพื่อที่ให้แฟนๆได้มาเจอกันได้มาส่งความรัก ซึ่งกันและกันเพื่อที่เราจะเดินทางไปส่งความรักต่ออ่าไปยังไปยังเมืองต่างๆของของโลกครับ
ต้องถามก่อนว่าคืองานอันเนี้ยค่ะ มันเป็นอะไรยังไงบ้าง เห็นว่าเป็นการรวมด้อมครั้งแรกเลยงานเปิดเลยยิ่งใหญ่
ก็มีน้องๆทั้งสิบหกคน
ครับ
ไปแล้วก็ คือ ก็คงก็คงมีมวลของความรู้สึกดีๆมวลของพลังมวลของแฟนด้อมทุกด้อมแล้วก็ มันคงสนุกมากผมคิดว่ามันคงสนุกมากจากที่พารากอนฮอลล์ถูกไหมเข้าใจไม่ผิด
อืม ใช่ใช่
มันจะสนุกยังไงก็คงต้องไปร่วมงานแหละครับ
อืม
แล้วก็ถ้าคนมาไม่ได้ก็คงต้องดูออนไลน์ว่าสนุก
อันนี้คือเชิญพวกพี่ใช่ไหมไปร่วมงาน
เชิญทุกคนพี่ๆสื่อทุกคนเลยครับ
เชิญทุกคนครับอืม
<laughs> เออ Send off เนี่ยค่ะ
เตรียมตัวเยอะไหมโปรเตรียมตัวเยอะไหม send off
เอ่อก็ เรียกว่าเตรียมใจดีกว่าเพราะว่าตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนอันนั้นเป็นงานเปิดของพวกเรา สิบหก คนครั้งแรกซึ่งไอ้ที่คุยกันด้านหลังก็พวกเราก็ประทับใจมากแล้วพวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันแบบ เต็มที่อ่ะว่าแบบโอ้โห เราจะ รับมือยังไงที่แบบไม่ให้อารมณ์มันท่วมท้นเกินแล้วแบบร้องไห้ออกมาอันนี้แบบคุยกันเบื้องหลังนะครับ
อันนี้มันเป็นแบบว่ามันมีความพิเศษยังไง นอกจากแค่มาส่งพวกเราไป World Tour กัน
อืม เพราะว่าความพิเศษมันคืองานเปิดนั่นแหละ อืมเพราะว่าปกติแล้วเอ่อด้วยสถานการณ์ ไวรัสด้วยไงมันก็จะเป็นงานปิดมาตลอดแต่ครั้งเนี้ยพี่ปอนตัดสินใจว่าเฮ้ย มันน่าจะถึงเวลาแหละที่เราจะได้มาเจอกันส่งความรักดีๆซึ่งกันและกันก่อนที่พวกเราจะไปส่งต่อให้กับ ชาติชาติอื่นๆเลยครับ
งั้นเห็น
อ่ะงั้นเตรียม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 ตัว world tour ไปถึงไหนแล้วคะ
เออ เออว่าทัวร์
แบบมีความแตกต่างจากไทยยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ คือผมคุยกับพี่ปอนส่วนตัวผมแค่รู้สึกว่า
อืม
เราเคยเห็นโชว์บางโชว์ที่แบบ สามปีวนมาไทยก็ยังเป็น pattern เดิมผมก็เลยเสนอไอเดียบอกเฮ้ยพี่ปอนผมอยากให้แต่ละประเทศเนี่ยมีความแตกต่างไม่มากก็น้อย ดังนั้นอย่างแรกเลยโชว์จะไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อย่างที่สองก็คือที่ไทย ภาษาไทยวัฒนธรรมไทยหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็มีบางอย่างที่สื่อสารกับคนไทยแล้วเข้าใจแต่อาจจะสื่อสารกับแฟนๆต่างชาติแล้วเขาอาจจะไม่ get มุก
อืม
มุกแปลกๆของเราอาจจะต้อง
อืม
ลดทอนบ้างอะไรเงี้ยเป็นต้นก็ก็จะมีการปรับเปลี่ยนโชว์ไปตามเหมาะสมแล้วแต่ประเทศอะครับ
อืม อืม
มีมีโชว์พิเศษแต่ละประเทศเลยด้วยเลยไหมคะ
ก็เรียกว่าจะกระชับโชว์ให้ มันรวดเร็วแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นแล้วก็จะมีความน่าสนใจต่างๆก็ ขออุบไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าค่ายเราเซอร์ไพรส์ตลอด
ภาษาแต่ละประเทศต้องมาแล้วใช่ไหมคะ
ก็ถ้าจำได้นะ
เออ
พยายามไปฝึกอยู่ฝึกอยู่
งั้นแสดงว่าวันที่สิบเอ็ดนี้รายละเอียด World Tour ก็จะแบบออกมาแล้วเพราะเหมือนมีแฟนๆหลายคนแบบเอ้ยอยากรู้ว่าจะไปไหนแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่กำลังจะออกมาแล้วครับอืม
อืม
คันปากมากเลยเนี่ยแต่ไม่
เอ้ยงั้นก็บอกมาสักหน่อยไหมล่ะ
เออ
โอ้โห
เออ
อ๋อแต่ก็มีแต่เหมือนมี มีที่บอกได้ก็คือไทเป
อ่ะไทเปมีเมืองไทเป
โซล แล้วก็
มีโซล
เออ
อ่ะแล้วอีกโปร
<laughs> เกือบหลุด
อ่ะ
ผมหันผมเหลือบผมเหลือบไปมอง เอ เอ็ม หลายรอบ หันไปแบบอุ้ย
อ่ะแล้วอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เพิ่งออกมาออดิชั่นเดี๋ยวจะหาเพื่อนร่วมทีมไปเล่นซีรีส์ด้วย
ครับ
<laughs> ใช่ครับ
คือผม
อันนี้
ผมอะเชื่อว่าโลกปัจจุบันเนี่ยน้องๆ คือทุกคนแหละทุกเพศทุกวัยมีความสามารถในการพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้นไม่ว่าจะจากสื่อหรือจากอะไรก็ตามเนี่ย แล้วเราเองคิดว่าผมแล้วก็พี่ปอนทั้งทีมคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้ววัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรม
มันสวยงาม
หรือ ใช่แล้วรูปลักษณ์ภายนอกแต่ละประเทศเนี่ยคือมี character ที่ต่างกันมันคงดีมากถ้าเอาจุดแข็งของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมารวมกันแล้วทำสิ่งใหม่ๆเป็นงานศิลปะเป็นงาน
ใช่
art ใหม่ๆที่ทำให้คนเนี่ยได้ดูไม่ว่าจะเป็นแบบรูปแบบไหนก็ตามนะครับการออดิชั่นหาวัตถุดิบที่ดีมากของแต่ละประเทศก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำ
ใช่ อืม
งั้นพี่ย้อนถามกลับไปเรื่องที่เรื่องหนังพีเรียดเนาะ
ครับ
อ่าตอนเปิดตัวฮือฮามาก ยังไงเออ
ก็ คือมันง่ายมากตอนนั้นคือบังเอิญว่าโปกับพี่ปอนเราไปวัดกัน แล้วไอเนี้ยพี่ปอนรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเห็นในโปมันรำเงี้ยมันน่าจะงดงามนะเราก็คิดว่า เฮ้ย มายเขามีบุคลิกที่ เล่นคู่กับโปได้ เฮ้ยงั้นเราน่าจะสร้างอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับวัฒนธรรมวัฒนธรรมไทยขึ้นมาดีกว่า แล้วอีกอย่างคือเป้าหมายคือค่ายเราอะทำงานได้กับทุกทุกค่ายทุกที่ ซึ่งเราก็เลยอยากจะร่วมงานกับคนที่ตั้งใจแล้วก็มี passion เก่งๆจากทั่วทุกมุมโลกเราก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเดินทางไปทั่วโลกมาเลย
อืม
เกิดต่อมาเป็น global audition ซึ่งทุกอย่างมันจะมันจะลิงก์กันหมดเลยครับอืม
อืม อ๋อก็คือที่ไป audition มาก็อาจจะมีส่วนร่วมกับหนังพีเรียดนี้ด้วยหรือเปล่าเอ่ย
อ่าที่ global audition จะไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับหนัง แต่ว่าคือหมายว่ามันเป็นอะไรที่มัน relate กันเพราะว่ามันจะต่อยอดไปต่างประเทศ
จะต่อยอด
ซึ่ง global audition ก็ต่อยอดไปต่างประเทศเหมือนกัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อ หนังเนี่ยเราส่งผ่าน ความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยไป แต่ global audition เนี่ยมันคือการที่ ดึงดึงคนจากชาติต่างมารวมกับชาติไทย แล้วก็ ส่งผ่านออกไปในความเจ๋งความสวยงามของสิ่งเขาเรียกว่าความหลากหลายที่มาลงตัวกันครับ
เมื่อกี้บอกว่าโปรเจกต์นี้จะแบบว่ารวมคนที่แบบสุดยอดเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะในหนังที่หนึ่งอะไร
ในหนังใช่ เพราะว่าเท่าเท่าที่เขาเท่าที่เขาคุยให้ฟังนะครับ ก็รวมคนที่ เรียกว่าทำงานกับ แบบระดับโลกมาหมด เพราะว่าพี่ปอนเขามีคติหนึ่งคือเขาอยากรวบรวมคนที่เก่งที่สุดในสายงานนั้นๆมา
แล้ว process ตอนนี้มันถึงไหนแล้วคะเนี่ย
อืม ก็
process ของหนังเรื่องนี้มันถึงไหนแล้ว
อยู่อืม
ตอบได้ไหมฮะ
ก็อยู่ใน
เออ
อ๋อ รอเลย
ก็ก็อยู่ในช่วง pre-production ถ้าพูดภาษาแบบไอเนี้ยก็คืออยู่ในช่วง pre-production ที่เข้มข้นมาก
ใช่
อย่างที่บอกเวลาเราจะเลือกของดีๆวัตถุดิบดีๆมาผสมเป็นอาหารเนี่ยเราคงไม่ได้แบบ ไปจั่ว
ใช่
ง่ายๆออนไลน์
เอ่อมันจะใช้เวลานิดนึง
เราคงใช้เวลาเพราะเพราะพี่ๆบางท่าน ก็อาจจะติดคิวงาน
อืม
ยิ่งคนเก่งยิ่งคนที่แบบ เขางานเยอะๆอ่ะเขายิ่งต้องเราต้องยิ่ง manage เวลามันคือสิ่งที่ยากที่สุดคือเรื่องเวลา
ใช่ อืม
แล้วอย่างที่สองก็คือพวกเอ่อ character บางอย่างการปรับบทก็อยู่ในช่วงการทำ pre-production ที่เข้มข้นแต่ใกล้มากแหละครับใกล้มากๆ
อืม แล้วส่วนพวกเราก็ซ้อมสิ่งที่พวกเราควรจะ ทำกันในหนังอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเรารู้สึกยังไงบ้างตอนเนี้ยเราเหมือนแบบพอมาปุ๊บเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ห้างแตกแล้ว
อ๋อ
เออ
เตรียมอะไรเป็นพิเศษไหม
คือพอยืนอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้เห็นแบบ เป็นแบบพาโนรามาอะไรเงี้ย แต่ก็ ขอบคุณจริงๆ
แต่มันฮือฮามากเลยนะวันนี้มันฮือฮาว่าห้างแตกจริงๆ
ครับ ขอบคุณทุกคนจริง คือเราเคยเห็นคนอื่นไง เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นพวกเรายังยังแบบยังคุยพี่มายก่อนมาเลยว่าแบบ เฮ้ยแบบประทับใจมากๆ แล้วก็แบบ ขอบคุณทุกๆคนจริง ๆ คือเพราะคือตอนที่ทำ KinnPorsche มาแรกๆพอเหมือนเริ่มฉายอะเราก็เริ่มเห็น พลังของแฟนๆแล้วเริ่มเห็นความรักจากแฟนๆ แล้วพอมันผ่านไปเรื่อยอะเราไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมสักที แล้วพอเหมือนเริ่มแบบมีของจากแฟนๆส่งมาก็ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยกำลังใจมันเยอะมากนะ แล้วอันเนี้ย พอวันเนี้ยได้เห็นกับตาตัวเองจริงๆว่าแบบเยอะจริง ๆ แล้วตอนบวกกับ World Tour ด้วย ก็เลยรู้สึกว่า โหแบบแบบพวกคุณทรงพลังจริงๆ แบบขอบคุณมากๆที่ ไม่ทิ้งพวกเราแล้วพร้อมที่จะเดินกับพวกเราไปขอบคุณครับ
อยากเห็นรูปอยากเห็นรูปอยากเห็นรูปธรรมสักครั้งเสียงสักเสียงนะฮะอ่ะขอเสียงสักทีให้รูปธรรมสักทีหน่อยแล้ว
เย้
ไม่โปถ้าตอนเนี้ยหลายๆคนให้เราเป็นคู่จิ้นที่ฮอตที่สุดนาทีนี้จริงๆความรู้สึกหรือมันกดดันบ้างไหมคะ
คือคือไม่แน่ใจนะพี่พี่ไม่แน่ใจว่าฮอตที่สุดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าให้เกียรตินั้นมา คือไม่เคยคิดแหละว่าฮอตที่สุดหรือเปล่าแล้วก็ คือมันเป็นเรื่องของการทำงานเป็นเรื่องของการ พบเจอประสบการณ์ใหม่ๆร่วมกันกับโอและร่วมกันกับเพื่อนๆกับแฟนๆนั่นแหละครับกับทีมกับทุกคนผมว่า
ทีม ครับ อืม
ชีวิตเนี่ยถ้ามันได้เจออะไรใหม่ๆ ที่สนุก ที่แบบไม่ได้เบียดเบียนไม่ไม่ได้เบียดเบียนใครแล้ว ใช่แหละครับ คือได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันเป็นสิ่งที่ดี
โอเคโอเค ได้งานสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวให้ไมค์กับโปฝากคิสแล้วก็ฝากเกิร์แล้วก็ผลงานต่างๆที่มีให้แฟนๆรอติดตามเลยค่ะ
โอเค
ก็ใครนะฮะที่อยากเพิ่มความสดใสของตัวเองทุกๆวัน อย่างโปอะโปย้อมสีผมไม่ได้ทุกวัน โปก็เปลี่ยนสีแมส แต่ว่าถ้าใครย้อมสีผมได้ ลองฟาเกอร์ดูฮะ ลอง เฮ้ย วันนี้ฉันอยากสดใส วันนี้ฉันอยากเท่ ลองเปลี่ยนเปลี่ยนสีผมไปเรื่อย แล้วก็ฝากติดตามผลงานของ My Pro แล้วก็ Be On Cloud ด้วยนะครับเอ่อที่เป็นหนังไทยที่ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจกัน เพราะว่าพวกเราทำงานเต็มที่มาก แล้วถ้าเกิดว่าได้รับการ support จากทุกคนเราจะเดินไปด้วยกันครับ และสิ่งสุดท้ายคืออยากฝาก Global Audition ครับอยากฝากติดตาม เพราะว่าเราก็จะ เลือกเลือกทีมงานใน Be On Cloud เด็กๆใน Be On Cloud มาร่วมงานกับ ชาติต่างๆ ที่เราจะเดินไป Audition นะครับ ก็มีไทเปโซลแล้วก็แบงคอก ก็ให้ให้กำลังใจครับ ฝากติดตามด้วย พวกเราจะเต็มที่มากครับ
อ่าพี่ไมค์
น้องฝากเยอะมากแล้วถ้าสรุปสั้นๆแบบพี่ด้วยก็ อยากได้สีที่ตรงชาร์ตก็ต้องฟาเกอร์
อ่า
สำคัญมากนะและที่สำคัญอย่าลืม KinnPorsche The Series ดูย้อนหลังได้นะ
อ่าที่
ไอฉีอี้ครับ
ครับผม
ถ้าอยากเห็น ไมโปแบบ KinnPorsche ยังคิดถึง
<laughs>
KinnPorsche อยู่อย่าลืมดูนะครับ
ครับผม
ไหนๆจะไป World Tour แล้วฝากถึง inter fan นิดนึงค่ะ
ครับ uh, for international fans, uh, thank thank you for supporting us all for the whole time. We are looking forward to seeing you every sing every every single time, and take care of yourself, and uh, we are going to share love together. See you around. See you in every corner around the world. Bye bye.
See you real soon. See ya.
ครับ